เป้าหมายแรก นักข่าวคนดังเผยชื่อหนึ่งแข้งที่ลิเวอร์พูลมีแผนทุ่มซื้อแน่นอนซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลทีมดังในศึก premierleague อังกฤษตกเป็นข่าว เตรียมเสริมทัพสู้ศึก ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ซีซั่นนี้ใกล้ที่จะปิดฉากคว้าแชมป์ลีกได้เป็นสมัยที่ ยี่สิบ ในประวัติศาสตร์สโมสร โดยล่าสุดเดวิดลินนักข่าววงในของสโมสรได้ออกมาเปิดเผยว่า หงส์แดงกำลังให้ความสนใจในตัวชาฟีซิมอนกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของไอเบไลซิกในบุนเดสลีกาเยอรมนี แน่นอนว่าชาฟีซิมอนเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในการจับตาของพวกเขาจริงอยู่พวกเขาอาจต้องแย่งตัวกับอีกหลายสโมสร แต่คุณสามารถใส่ชื่อของเขาไว้ในลิสต์ได้เลย มันมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้น และผมมั่นใจว่าเขาคือเบอร์ต้นๆในแผน นักข่าวคนดังเผย สำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโค้ชชาวดัตช์กำลังเป็นที่จับตามองกับการเสริมทัพในตลาดรอบใหม่ เนื่องจากที่ผ่านมาพวกเขาทำการซื้อนักเตะเข้าทีมเพียงแค่สองรายเท่านั้น คือเฟเดริโก เคียซ่ากับจอร์จี้ มามาดาชวิลี